สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกท่าน มื้อนี้ก็เอา เลขเด็ดจาก ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง งวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้า มาให้ท่านผู้ชมได้ เบิ่งกันเด้อจ้า ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง เลขเด็ดเด้อจ้า อันนี้เจ้าแม่ ตะเคียน เพิ่นให้เด่นสามกับเก้าเนาะจ้า เป็นหนังสือทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงเด้อจ้า เพิ่นก็เข้าทุกงวดเด้อจ้า โดยเฉพาะหน้าเจ้าพ่อปากแดงหน้านี้ เลขตัวนี้หาซื้อบ่ได้แล้ว เลข ท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หาซื้อบ่ได้แล้วจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า งวดนี้ ทุกหน้าเลยจ้าที่เพิ่นมา ที่เพิ่นเด่น เก้า กับเด่นหก นี่จ้าหน้านี้เพิ่นกระเด่นเก้ากับหกเนาะจ้า ซื้อไว้แล้วยังเนาะนี่ ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง หน้านี่เพิ่นกระเด็นเก้าคือกันนะจ้ามีเก้าสามเก้าห้าแล้วก็เก้าแปดงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่เด้อจ้า ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง เพิ่นเข้าตัวใด เพิ่นเข้าหกเจ็ดนี่จ้าเข้าตัวนี้งวดนี้เพิ่นเด่นตัวนี้เด้อจ้า เด่นเก้าห้างวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าอยู่นะนี่ก็ได้ ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง เขาเก้าหาเลยจ้า คิดว่างวดนี้เก้าห้าหรือเก้าหกมักไปจังสีนะจ้านี่จ้านี่จ้าเพิ่นเด่นเก้าทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง ส่วนมากเพิ่นเด่นเก้าเนาะจ้าเด่นเก้าอันนี้เพิ่นก็ว่าสามเก้าเนาะจ้า ทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดง ส่วนมากเพิ่นจะเด่นเก้า งวดที่แล้วเนาะจ้า งวดที่แล้ว เพิ่นก็เข้าหกเจ็ดเนาะจ้า นี่จ้า แต่ว่าแอดก็มักเจ็ดอยู่ บัดเทื่อสิเข้าเข้า ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ เอามาเบิ่ง เลขที่ติด เก้าเนาะ มีสามเก้า นี่จ้ะ หน้านี้มีสามเก้าแต่ว่ามันมี แปด สามหก อาจารย์นี่เพิ่นก็มานี่เก้าหก เลขติดเก้าก็มาหลาย อาจารย์อยู่จ้า เจ้าพ่อระฆังทอง เพิ่นก็มา เก้าห้าเนาะ พิชิตโชค เพิ่นก็มาเก้าห้าคือกัน แต่ว่าอันนี้เป็นเลขติดเก้าเนาะ ส่วนเจ้าพ่อปากแดงนี่ นี่แหละ นี่แหละจ้า มา ตัวนี้ แล้วก็มาเก้าหาตัวนี้ เอาเลขติดเก้า มาให้เบิ่งด้วยจ้า โดยเฉพาะ เจ้าพ่อปากแดง เก้าห้าเก้าหกเลยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อจ้า จะได้บ่พลาดงวดต่อไป งวดนี้ ผู้ใดกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้ท่านโชคดีเด้อจ้า ให้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ท่านโชคดีทุกๆท่านเด้อจ้า ที่คอมเมนต์หรือที่กดไลค์กดติดตาม ขอให้ท่านโชคดี ทุกๆท่านเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า